สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม pokemon sword pokemon shield กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นทีมตัวอักษรตัว E นะครับ ซึ่งก็จะมีตัวอักษรตัว E นำหน้าทั้งหมด สี่ ตัว แล้วก็ตัวอะไรก็ได้อีก สอง ตัวนะครับ ทีมทีมนี้นะครับก็มีโปเกมอนอยู่ประมาณสัก สอง ตัวนะครับที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ วันนี้จะมาได้เล่นกันนะครับ โอเคงั้นเรามาดูกันที่ทีมตัวอักษรตัว E กันดีกว่าครับมาโอเค มาดูที่ทีมกันนะครับ อ่า นี่คือทีมนี้ครับ ตัวแรกครับเป็นตัวสอนตัว E สี่ ตัวก็คือมี Excadrill Escavalier Espeon แล้วก็ Eldegoss นะครับ ก็คือทั้งหมด หก ตัวเนี้ยจะมีโดริว ชูวาโก เอฟี่ วาตาชิรากะ โทเกคิส แล้วก็บันกิราสครับ ไม่รู้ว่ามันดูค่อนข้างบางมากๆนะครับ มีหนาๆก็หนากายก็เยอะนะครับ บางเวทก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดเราพูดโดยรวมแล้วนะครับ ไอทีมเนี้ยมันแพ้ไฟนะครับ สามตัวเลย แล้วก็แพ้ดินนะครับ ก็จะมีโปเกมอนบินคอย support อยู่ก็คือโทเกคิสนะครับ ตัวหลักๆนะครับที่ผมอยากจะลองเล่นก็คือเจ้า Eldegoss หรือว่าวาตาชิรากะนะครับ เป็นโปเกมอนที่ผมแทบไม่คิดจะเล่นเลยนะครับ แต่คลิปนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ จริงๆอ่ะทีมนี้ผมได้ลองมาแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างชนะครึ่งแพ้ครึ่งนะครับ การ combo ของทีมนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่ามีคู่ lead อยู่แล้วก็คือจะเป็นโดริวแล้วก็บังกิราสนะครับ แล้วก็มาเล่นในไซ speed เร็วเป็น สอง เท่า ส่วนตัวอื่นนั้นไม่มีนะครับ การใส่ Trick Room ของเอฟี่นั้นไม่ได้คาดหวังว่าจะเล่น Trick Room นะครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่ผมลงเอฟี่มันมักจะมีเจ้าวาตาชิรากะนะครับ มันก็ลด speed ไป Trick Room มันก็ไม่คุ้มนะครับ ส่วนใหญ่เอฟี่จะมาตีซะมากกว่า พระเอกหลักๆของทีมนี้นะ บอกเลยโทเกคิสครับ <laughs> โทเกคิสแล้วก็โดริวนะครับสองตัวนี้จะค่อนข้างออกลงได้ค่อนข้างเยอะมาก โอเค งั้นเรามา เริ่มกันดีกว่า มา ลิชิหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลขสวยจัง โอ้ มีซิลดี้นะครับ ดาเพลา เอสสั่งวินดี้ โดริว แล้วก็รูจาบู ส่งทัวร์คีไปก่อนเลยครับ วินดี้ต้องมีแน่ๆนะครับ เพราะว่าทีมเราเนี่ยมันแพ้ไฟเยอะมาก <laughs> แพ้เยอะมากๆครับเป็นเอฟี่ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็บังกิลากับตุดไว้ข้างหลัง มา มาครับ เจอกับริชิ ริชิ จะส่งอะไรมาก่อนวะเนี่ย ส่งวินดี้ครับ แล้วก็ดาวเขานะครับ น่าจะหลีปกติ แต่ว่าเขา น่าจะมีสนาวนะ คิดว่าอย่างนั้น จริงๆ แปลงแม็กสู้เลยก็ได้เนี่ย กลางฟิลก่อนแล้วกัน ผมคิดว่าในอนาคตมันอาจจะมียูวิปก็ได้ อ่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นบันกีฬาครับ น่าจะ Airstream นะเนี่ย <laughs> เออ น่าจะ Airstream สักทีหนึ่ง บังกีฬามาครับ มาเรียกทราย ตัวฟรีสไตล์แต่เอามาเล่นก่อน เอาแปลงครับ จริงๆวินดี้มันก็มี Helping Hand นะ แต่คิดว่าไม่มั้งเขาน่าจะสนาวอะสนาวเพื่อตัด Focus Sash ของเอฟี่หรือเปล่า แต่เราไม่ติด แต่คิดว่าคงไม่คิดอย่างนั้นแล้วมั้ง ก็คงตีตีตายสักตัวน่าจะเป็นโทเคคิด อ้าวว่าไง มาฝั่งเราครับ มาโทเคคิสครับ อ่า Max Flare โอ้โห เอาทรายออกครับ Max Flare อย่างนี้ ชัวร์ครับ เวทครับ โอเคครับ เปิดแดดครับ ให้วินดี้นะครับ วินดี้ทำอะไรฮะ อย่าบอกนะจะมงใส่โทเคิสอะ Heat Wave ครับ ยิงเลยฮะ แต่ว่ามากิระหลบได้ฮะ โทเคิสครับ โดนไปหนึ่งที อ่ะ Starfall ครับ หนึ่งดอกครับ คริหรือเปล่า เรียบร้อยครับ แล้วครับเขา Critical Hit ครับ โอเค กางฟิลไว้ก่อน เป็นสายเวทน่าจะมีวิวบ้างแหละ โอเคร่วงหนึ่ง ต่อไปเป็นรูจาบู งั้นเราจะ Airstream ครับไปที่รูจาบูนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ น่าจะต้อง อ่ะ ลองดูก็ได้ไหม แต่ไงเราต้องเอาสภาพอากาศออกก่อนนะครับ เพราะว่าแดดอาจจะไม่ค่อยดีนะ วินดี้มันตีแรง อ่ะ เปลี่ยนเป็นเอฟี่ครับ รูจาบู Protect ครับ อ้าว คิดงี้มันก็ไม่ดีนะ เพราะเราจะเร็วขึ้น สนาวครับ โอ้โห สนาวจริงจัง ลดพลังโจมตีเวทครับ อ่ะ Airstream ครับหนึ่งที คลิไหม โอ้โห นี่ขนาดไอ Protect นะเนี่ย นี่ Protect นะเนี่ย คลิใช่ไหมเนี่ย คลิครับ คลิทะลุ Protect เลย อ่ะ เพิ่ม speed ครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะยิง Airstream อีกทีนึงนะครับ อ่า ไปที่ตัวของ ลูจาบูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นทรายก่อน ให้ คือเปลี่ยนไปเพื่อให้บากิระมันเร็วกว่าวินดี้ แต่ลบไป Airstream ครับ โอเคครับ ตอนแรกคิดว่าเขาจะเปลี่ยนเป็น อี ดี ออกมากลาง field เนี่ย เพื่อให้แอมเบอร์เดมันทำงาน มา speed บากิระพุ่งครับ สนาวอีกรอบนึงครับ โอเคก็ถือว่าโทคิดทำงานหมดแล้วแล้วกันนะ ตอนนี้พลังโจมตีเวทของโทคิดนี่แบบ ลดไปสองอะ ตุนครับ โอ้โห ออโมเบเกอร์อ่ะโอเค น่าติดแซนนะครับตัวนี้ น่าติดเอาไว้ งั้นผม Heat Wave แล้วกันครับ Heat Wave แล้วก็ Rock Slide เดี๋ยวเก็บวินดี้ก่อนนะ เพราะว่าตุ่นเราเนี่ยเป็น Sand Rush มันจะเร็วในทราย Heat Wave ครับ โดน อืม โอเค เจาะเจาะไว้ก่อน เจาะเจาะไว้ก่อน คลีใส่วินดี้ อ่ะ Rock Slide ครับ อุ้ย นึกว่าวินดี้หลบได้ยุ่งเลยเนี่ย ยังครับ ยังไม่ตายครับ มีเบอร์รี่ฮะ เอาละบากิระจะรอดไหม <laughs> จะรอดหรือไม่ วิววิวครับ ติดฟิลครับ โอเคครับ เยี่ยมครับ มงครับ เอ้ย โทเกคิสล่วง เรากางฟิลไว้เพื่อสิ่งนี้เลย ไม่ให้ ไม่ให้ติดเบอร์เนี่ย มาครับตุ่น เก็บวินดี้นะครับ แล้วก็ ใช้ super power ครับ ตีไปที่โดริวครับ อืม lead นี้ยังไงก็ ก็ได้อยู่ดีเนี่ย ไอ้คู่ตุ่นเนี่ย อ่ะ super power อืม โอเค เกมแรกได้ครับ เกมแรกได้ หลังจากที่ไปลองเจ้า เอ่อ วาตาชิรากะนะครับ <laughs> รู้สึกลงลำบากลำบาก ลำบากจริงๆนะ แม่งลดทั้งสนามไง อยากเล่นนะครับ มา เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเล่นวาตาชิรากะให้ดูนะครับ มันเป็นโปเกมอนที่แบบไม่สมควรที่จะเอามาแปลงแม็กนะ วาตาชิรากะที่เราติดมามี Sleep Powder มี Pollen Puff มี Leaf Storm นะครับ ซึ่งมีท่าโจมตีอยู่เพียงแค่แมลงกับพืชนะครับ ลดพลังโจมตีเวทอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็กาง field พืชให้กับตัวเอง อ่ามาครับ เจอแล้วครับ ทรี ต้นไม้เลยเหรอ เป็นทีม อืม น่าจะเรียกว่าทิกรูมันก็ได้นะเนี่ย น่าจะเป็นโมเบเกอร์มั้ง แล้วก็โฟกัสแซสน่าอยู่ที่ อิลูฟุนนะครับ เป็น โคตัสนะครับ อิลูฟุน โรบูชิน โทเกคิส ซามายารุ แล้วก็โดริว นี่ก็เล่นลำบากอยู่ดีเนี่ย มัน มันไปติดสองตัว อ่ะ มา Eldegoss มา จริงจัง อันนี้จริงจังจริงๆ จริงจัง จริงจัง อ่า มา จะเละเทะไหมวะเนี่ย มีแววเละเทะ นะครับ มีแววเละเทะจริงๆ มาครับ เอาล่ะจะส่งอะไรมา ส่งซามาโยรุครับ แล้วก็โรบูชินน่าจะมาดักตุ่นกับมากิระนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แบบนั้น ดู item ครับ ดูเบอร์รี่ <laughs> แล้วก็แอสโซเวส โอเค ไม่รู้ว่าเขามีไฟพันหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นยุ่งแน่ๆ โอเค อันดับแรกผมจะ Sleep Powder ครับ ไปที่เอ่อตัวของซามาโยรุเพื่อไม่ให้เขา Trick Room นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ท่า จริงๆแปลงแม็กก็ได้นะ เพราะมันจะได้ buff ถ้า buff นี้ buff ได้แค่ป้องกันอ่ะ อาจจะไม่คุ้มมั้ง เหล็กแล้วกัน ตีไปที่โรบูชินก่อน อย่าบอกเป็นเต่า ยิงมา อ้าวโทยคิด อ้าวโทยคิดตาย น่าจะตาย น่าจะตาย Sleep Powder สวย ผงหลับครับ ถ้าใครมาแตะตัวของวาตาชิรากะนะครับ ทุกตัวบนสนาม speed ลดหมด มงครับ ไม่แน่ ร่วง เสร็จไปหนึ่งครับ โอเค ถือว่า turn นี้ฟรีแล้วเราก็ค่อนข้างคุ้มด้วย ไม่น่ามีเต่านะ โอ้ไม่มีเต่าครับ มีแค่โรบูชิน อิลูฟุน จบแล้วล่ะ มันจบแล้ว แล้วเมื่อกี้เขาจะ Trick Room หรือเปล่าวะ ไม่น่า Trick นะครับ ไม่น่า Trick โอเคงั้นผมใช้ท่าตีตัวข้างก่อน ซามาโยไว้ที่หลัง ตีนะฮะ เทวินหรือเปล่า ถอนใส่ครับ <laughs> โอ้จังหวะนี้ ไม่ Sleep Powder แล้ว มาเลย ตื่นครับ วิววิป โอ้ my god อืมโอ้ด้านหลังเราเป็นนะ เรามีโทยคิสอยู่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสู้กับโรบูชินได้ เอาล่ะเขาน่าจะแปลงโรบูชินแล้วรอบนี้ เอาล่ะมันถึงเวลาละ <laughs> ลองเล่นแบบสุกๆดูนะ เอ่อเมื่อกี้เราโดนท้อนเนอะ มา แม็กพืชตีไปอุ้ยโรบูชินมันแอสโซเวสอะแล้วก็ลองยิงดู อันนี้เปลี่ยนเป็นโทอิคิสครับ หน้า Trick Room มารอบนี้ โรบูชินก็ คงไม่มี Protect มา ไปเลยวาตาชิรากะ ผมเล่นมาก่อนอันนี้ประมาณสักหกเจ็ดตา ไอเนี่ยตัวทำพังเลย ผมเล่นไม่เป็นเอาจริงๆเล่นไม่เป็น แต่ก็อยากเล่น มันตัวใหม่มันตัวใหม่ มาสมองโตครับ สมองโต สมองปะวะ ดูเหมือนสมองดี ดูที่จะเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยวกลางฟิลพืชนะครับ แล้วก็ยิงได้หนึ่งครั้ง ถ้าเกิดเอาแบบชนะแบบชิวๆนะควรจะแปลงโทเคิส easy สุดแล้ว แต่เราไม่แปลงนะครับ เขาน่าจะไม่ได้สนชูวาโก้แล้วนะครับ เพราะว่ามันติด burn อ่ะใช่ครับ แม็กพืชครับฮัตจิ้วครับ ยิงครับยิง เป็นไง อืม <laughs> อืม ผมนี่แท้อยากจะสวิตช์เปลี่ยนของแม่งจริงๆ ใช่แล้วครับ แม็กนัคเคิลครับ ต่อสู้นะครับ ต่อยโทคิสครับ โอ้ โอเค โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ แต่รอบหน้าอาจจะแม็กล็อกฟอร์มาก็ได้นะเนี่ย เพิ่ม attack ให้กับสมาโยรุ Trick Room หรือเปล่า น่า Trick Room นะ เอาติชิชิติโหห้าสิบ ไม่เข้า ไม่เข้า ขอต้นดาวครับ ลด speed ทั้งหมด อืม เราว่าเรามาเปลี่ยนเป้ายิงเจ้าสมาโยเดี๋ยวนี้ มันน่าจะโอเคกว่า เดี๋ยวสมาโยเอาเอาบากิระกัดก็ได้ แต่ว่าก่อนที่ถึงหน้าบากิระเราต้องจัดการเจ้าโรบูชินนี่ก่อน อ่ะ Air Slash ครับ ตีครับ ยิง ดูแรงขึ้นไหมครับ นี้มีฟิวเพิ่มครับ เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ดีครับดี แล้วก็ Air Slash ซ้ำ โอ้โห แรงดี แรงดี นั่นแหละ นั่นแหละ ไม่คลิกครับ ยังไม่คลิก Max Lightning ครับ หมัดไฟฟ้าเหรอ โอ้ย ดับดิ้นนะอันนี้ ฟิวไฟฟ้า โอ้ ไม่หลับแล้วคราวนี้ อืม เอาฟิวพืชออกด้วยอ่ะ Trick Room ไหมครับ Trick Room โอ้คราวนี้เขาจะเร็วกว่าอยู่ดีนะเนี่ย อ่ะท้อเราหมดแล้วนะครับ อ่ะมา เราต้องฆ่าไอ้นี้ให้ได้ก่อน เจ้าเนี่ย <laughs> ไม่งั้นจะยุ่งเอา อย่างน้อยก็รู้ไม่มีหมัดไฟนะครับ ตีฮะ อันนี้เราใช้ท่าหม่งครับ อืม หม่งครับ เยี่ยมครับ ไม่มี โอเค สวย ใช่เลยครับ โจมตีมาครับ ลดประมาณ ห้าสิบ ครับ ตามเลเวล ท่านี้ โอ้โห แม็กล็อกฟอร์ โอ้ my god โอ้ย ออทิลกาบอก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรียกทรายมา อวกาศเหรอ อ่ะลด speed ครับ ทั้งสนามครับ โอเค ยังไงชูโก้เราก็ช้ากว่าอยู่ดีนะเนี่ย ยิง แม็กพืช ตาย โอเค คราวนี้ก็จะงานสบายนิดหน่อย ซามโยตัวท้ายทำอะไรได้บ้าง นี่เป็นเกมแรกเลยเนี่ยที่เล่นรู้สึกว่าแม่ง work แต่มีอยู่รอบหนึ่งมั้งผมเจอกับ เออลิซดอนนะครับ ผมใช้ Leaf Storm เนี่ยตีลิซดอนจนตายเลย <laughs> เพราะเพราะมันเก็บไว้ฆ่าทีหลัง มันก็ไป Airstream ตัวอื่น โอเค เยี่ยมมากครับ วาตาชิรากะ ยอดเยี่ยมมาก Sleep Powder ได้ไหมได้ เอามาลอง Leaf Storm ดูครับว่าแรงขนาดไหนนะครับ อันนี้ใช้หม่ง เขาน่าจะ cancel แหละ มันสู้ไม่ได้แล้วล่ะ อย่างครับยังสู้อยู่ อือโอ้ชิบหายไม่มีเข้าเลย ฟินครับชะงัก Leaf Storm ครับฟิลพืชยิง โอ้ได้แค่นี้เหรอวะเนี่ย ช่างน่าผิดหวังจริงๆสายต่อสายต่อ คราวนี้สู้ได้ละ ตรงนี้ตัวฆ่าเลยเก็บไว้เลยเนี่ย รอโรโบชิมันตายเนี่ย เออ ฟินไหม ไม่ฟินครับ แต่วิอ้าวเวรกรรม มาวิววิวอะไรตรงนี้โอ้โหมงครับหวังฟินครับหวังฟินหวังฟินหวังฟิน ไม่ฟินตั้นไงมีจริงด้วยโอ้พูดถึงก็มาเลย ดูงี้น่าจะรอนี่ก่อนนะผมน่าจะรอให้ ไอตัวทิกรูมหมดก่อน ลดดีไหมลดดีลดดีลดดี ไม่ลดครับ เอ้าชิบหายละ อ้าวเดี๋ยวนะใครหลุดวะ เราหลุดหรือเขาหลุดวะเนี่ยอ้าวสรุปเราไม่หลุดครับฝั่งนู้นเขาหลุด <laughs> โอเค คลิปวันนี้ครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับโอเคเดี๋ยววันหน้าไว้เล่นกันใหม่นะครับสำหรับตัวอักษรหน้าก็จะเป็นตัวอักษรตัว F นะครับว่าทีมนั้นจะมีตัวอะไรบ้างก็ติดตามชมกันนะครับและเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ